คนพาลที่รู้ตัวว่าเป็นคนพาล ยังเป็นบัณฑิตได้บ้าง แต่คนพาล ที่สำคัญตนว่าเป็นบัณฑิตนั่นแหละเรียกว่าพาลแท้ อารมณ์พาลแท้เริ่มจากตรงไหน เริ่มจากความเห็นใจตัวเอง สงสารแต่ตัวเอง หาแต่ความชอบธรรมให้ตัวเอง ไม่เห็นใจคนอื่น ไม่เมตตาคนอื่น ไม่นึกถึงความชอบธรรมของคนอื่น เห็นคนที่ทำไม่ได้อย่างที่ใจตนคือคนชั่ว ถึงแม้ตัวเองทำผิดคิดร้าย ประกอบอาชีพไม่ชอบ เดือดร้อนชาวโลก ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องจำเป็นเลี่ยงไม่ได้ เป็นหน้าที่ที่คนอื่นต้องทำความเข้าใจตนตลอด เมื่ออารมณ์ประมาณนี้เติบกล้า ผิวหน้าจะเริ่มตึงๆ หยาบๆ ชาด้าน จนกระทั่งรู้สึกว่า เจอสายตาแบบไหนก็ไม่แคร์ มีคำสำเร็จรูปไว้หมดแล้วเช่น ช่างเสียงนกเสียงกา ช่างสายตาชาวบ้าน ใครไม่เป็นอย่างเราไม่รู้หรอก หรืออีกทีก็ ทั้งๆที่รู้อยู่ แต่ก็จำเป็นต้องทำ ความจริงคือ โลกนี้มีทางเลือกเป็นล้าน แต่ล้านทางจะถูกขวางกั้นบังตาหมด เหลือแต่ทางเลือกมืดๆแค่ช่องทางเดียว นึกอย่างเดียวว่าต้องเอาอย่างนี้ นี่คือผลงานของอารมณ์พาล หรือจะเรียกว่าเป็นอารมณ์มารก็ยังได้ ถ้าประมาทอารมณ์พาล ปล่อยให้อารมณ์พาลมีชัยเหนือความคิดบ่อยๆ วันหนึ่งจะกลายเป็นก้อนตัวตนดิบๆก้อนหนึ่ง ที่ไม่มีแสงสว่างออกมาจากตัวเองเลย โดย ดังตฤณ